But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want.
LifeDD สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ ไปหัวหินอีกแล้วค่ะ เลยแยกชะอำมาหน่อย เจอแซบอีหลี
With you I don't ever feel calm.
นี่มีแซ่บอีหลี
Inside my palm.
ไปกินเหรอ
ไม่กิน
ที่ไม่กินเพราะเคยกินแล้ว แต่สาขาหน้าค่ายนเรศวร อยู่ในคลิปอวนีหัวหิน ใครสนใจกดย้อนไปดูได้นะคะ
ค่ายนเรศวร
ส่วนวันนี้จะไปกินเจ๊นงซีฟู้ด
เลยค่ายนเรศวรมาหน่อย
หน่อยเดียว
Back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins,
เลี้ยวเข้าซอยหัวหิน 59 ทางเดียวกับสยามบีชรีสอร์ท
ชะอำ59เจ๊นง ไปเจ๊นง อยู่ไหนก็ไม่รู้นะเฮียทางรถตู้
เลี้ยวไปทางสยามบีช
ชมวิวเราเคยกินแล้วนี่เนอะ
ชมวิวร้าน
ไอ้นงอยู่ตรงนั้น
ตรงไปก่อน
บ้านชี้ทางไหนเนี่ย
ทางนี้ค่ะ
เจ๊นงตรงไป แล้วก็จอดตรงนี้ขวามือที่มีรถจอดนะคะ
ขวามือเนี่ยเหรอ
เออ
นี่ใช่ไหม
เนี่ยเจ๊นงจอดแถวนี้ใช่
DS นี่ใช่ไหม
มันมีที่จอดไหมอ่ะ
มีอยู่
จอดรถก่อน
คันเดียว
จากนั้นเดินเข้าร้าน มาวันธรรมดาได้ที่นั่งวิวดีเลยค่ะ
Wow.
สั่งอาหารก่อน เมนูเยอะอยู่ค่ะ มาแล้ว
ต้มไข่ปลา
แกงส้มไข่ปลาริวกิวมะพร้าวอ่อน หมึกผัดไข่เค็มพริกเผา
หอยเชลล์ทอดกระเทียม
หอยเชลล์ทอดกระเทียม
ไข่เจียวหอยนางรม
ไข่เจียวหอยนางรม มาสองคนจะกินหมดไหม อิ่มแล้วเข้าที่พักค่ะ ออกจากเจ๊นงขับรถมานิดเดียวค่ะ เลี้ยวเข้าซอยเดียวกับเชอราตัน
ป้าย S ข้างหน้าสีน้ำเงินไมด้าป้าย S
เออ
เลี้ยวตรงนี้ค่ะ เลี้ยวเนี่ยแหละค่ะอยู่เนี่ยแหละค่ะ
เดี๋ยวนี่เลยเหรอ
ใช่ใช่ที่รถ
ของเรา Ace of Hua-Hin
Ace Of Hua-Hin ตรงเข้าไปเลย ถึงแล้วเห็นป่ะ Ace of Hua-Hin
รีสอร์ทอยู่ทางซ้าย
อยู่ข้างหน้า
นี่เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะเดี๋ยวเข้าไปเลย
ถึงแล้วค่ะ
ถึงแล้ว Ace of Hua-Hin เสียงสองก็มา เข้าไปหาที่จอดก่อนเนาะ
ที่จอดรถอยู่ซ้ายมือ แต่ขับตรงเข้าไป drop กระเป๋าก่อน
You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more,
เอากระเป๋าลงแล้วก็เข้าไปเช็คอิน
Pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off
ต้นไม้ที่นี่มี QR code สแกนดูได้ค่ะ ไปค่ะเดินต่อ เดินขึ้นไปล็อบบี้ เสียงน้ำไหลตรงนี้ฟังแล้วรู้สึกสบายผ่อนคลายดีค่ะ
Wow, so good.
มีได้รางวัลด้วย โต๊ะพูล
So if I play dead, will you regret everything that you did?
มุมอ่านหนังสือ
I don't think you understand what you're doing.
พักดื่ม Welcome Drink เย็นๆสักขวด แล้วค่อยเดินต่อไปห้องพัก
I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded?
ถึงแล้ว
Sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like
เปิดเข้ามาเจอร่ม
When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck
ตู้เซฟ กระเป๋า ไฟฉาย
When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart
เสื้อคลุม
Silhouettes of you are like a taunt.
รองเท้ามีสองแบบ ที่รีดผ้า
I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my
มุมมินิบาร์ ชา กาแฟ
You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings.
ชุดจานในลิ้นชัก
Set me free.
ตู้เย็น น้ำดื่มเฉพาะขวดแบบนี้ที่ทานฟรีนะคะ ปุ่มปรับเสียงทีวีเอาไว้ฟังในห้องน้ำ อ่างน้ำ ฝักบัวมีสองแบบ ที่วางของคือดีอ่ะ
Good job.
ห้องสุขา
Silhouettes of you are like a taunt.
กระจกขยายมีไฟด้วยค่ะ
What you want. With you, I don't ever feel calm.
ของใช้ในห้องน้ำ ผ้าขนหนู
Play with me like cats and a string.
นอนแช่อ่างแล้วดูหนังไปด้วย เพลินเลยอะค่ะ
Wow, so good.
ไปดูมุมอื่นต่อ มุมแต่งหน้า โซฟา
I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me
ไดร์เป่าผม
Everything is like a test.
เมนูอาหาร
Text or I'll come off desperate.
มาดูเมนูดีกว่า เรื่องกินเรื่องใหญ่ค่ะ ออกไปดูข้างนอกกัน ห้องเรา Deluxe Pool Access
So if I play dead, will you regret everything that you
ใครที่พักอยู่ชั้นบนก็จะลงมาเล่นน้ำตรงนี้ค่ะ
doing? And my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing.
ออกไปเดินเล่นกันดีกว่า
Sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions.
โซนร้านอาหารริมทะเล The Ivy Beach Front อยู่ติดกับสระว่ายน้ำ ขึ้นมาถ่ายรูปเล่นที่ชั้นบน แต่วันนี้ด้านบนไม่เปิดค่ะ
Silhouettes of you are like a taunt.
ภาพทะเลยามเย็น ไปเดินเล่นเหยียบทรายดีกว่า
Never feel calm.
ตรงนี้สยามบีชรีสอร์ท ถัดไปแถวเรือประมงก็ร้านเจ๊นงซีฟู้ดที่เราเพิ่งไปกินมาค่ะ
You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
ทะเลหน้ารีสอร์ทก็ประมาณนี้ มื้อเย็นว่าจะนั่งทานที่นี่ แต่เปลี่ยนเป็นสั่งไปกินที่ห้องดีกว่า จะได้เล่นน้ำไปด้วยไม่เสียเวลาดีค่ะ พิซซ่าก็มีนะคะ มาแล้วไก่ผัดเม็ดมะม่วง ยำเนื้อย่าง
With you I don't ever feel calm. I could feel
ต้มยำน้ำใสแยกพริก
Play with me like cats and a string.
ยังไม่หมดจบด้วยพิซซ่า
มาการิต้า
อิ่มแล้วก็แช่อ่าง
ทำสปา นอนแช่อ่างน้ำร้อน
Good morning.
ตื่นมาก็หิวไปกินข้าวเช้ากันค่ะ ห้องอาหารเช้าโซนด้านหน้าโรงแรม อยู่ใกล้ๆล็อบบี้ น้ำผลไม้ อาหารไทย ข้าวต้ม วาฟเฟิลแพนเค้กทำสด ครัวซอง ขนมปัง หลากหลายดีค่ะ แฮม ไส้กรอก อาหารฝรั่ง ซุป สลัด แฮม ชีส มุมก๋วยเตี๋ยว เครื่องดื่มสุขภาพ ผลไม้ ขอกดกาแฟก่อน เยอะแค่ไหนก็ตักมาทานแค่นี้ละค่ะ อิ่มแล้วไปเดินย่อย ลานจอดรถด้านหน้า ตรงนี้ฟิตเนส เข้าไปดูในฟิตเนสกัน อุปกรณ์ก็เยอะอยู่ แต่ไม่มีคนเหมือนเดิมเลยค่ะ เสร็จแล้วนั่งรถกอล์ฟให้เขาไปส่งถึงหน้าห้องพัก ก่อนกลับแวะเที่ยวพันสุข อยู่เลยพรีเมียมเอาท์เล็ตชะอำมาหน่อย
ใช่ไปถึงเขาย้อยน้อยหน้าไหว
แวะกินข้าวกันค่ะ เมนูแนะนำ ขอดูเมนูก่อน มีให้เลือกเยอะเลยค่ะ ทั้งอาหารไทย อาหารฝรั่ง ขนมหวาน เครื่องดื่ม
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I could feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string.
มาแล้วค่ะ
ไส้กรอก
ไส้กรอกแหนม
You don't understand the pain it brings.
ทอดมันหมูเด้ง
น้ำมันหมูเด้ง
You don't ever wanna give me up.
แกงจืดเต้าหู้หมูสับ สาหร่าย
You don't ever wanna set me free.
ปู ทะเลไข่ ดอง
You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed.
จบด้วยกุ้งอบวุ้นเส้น
Dolls full of pins, pierce my heart straight through.
ร้าน นี้อร่อยใช้ได้เลยค่ะ
I got issues in my head.
อิ่มแล้วไปเดินย่อยด้านใน
เข้าฟาร์ม
Like a test, I better not text or I'll come off desperate.
เข้ามาหาน้องแกะ จุดจำหน่ายคูปอง
โอ้ยตายแล้วตายแล้วแม่จ๋า ใจเย็นลูก
เจ้าหน้าที่คอยถ่ายรูป ใครอยากเก็บภาพไว้เป็นที่ระทึกก็ยิ้มสวยๆนะคะ
ใจเย็นๆลูก
อ่ะ ใครอยากจะไปตรงไหนก็ตามป้ายเลย ส่วนเราขอแวะหาน้องม้าก่อน
โอ้ยเอาอีกทีได้ไหมอ่ะ
อ่ะได้ตรงนี้ยิ้ม
เอ๊ะ
อ่ะยัง <laughs> แล้วตัวนู้นเป็นไรอ่ะ
น้องน่าร
หลับ
ัก
เขาอิ่มแล้วตัวนู้นขอฉันแล้วฉันยิ้มแล้ว
ไปไป
น่ารักสุดๆอ่ะ
ตัวนู้นเขาก็เป็นไรไม่รู้ไม่กินนะ เธอเอาไว้เปล่า
ส่วนตัวนั้นไดเอท
<laughs> ทำไมไม่ ทำไมเราไม่คุยกัน
เราไม่ต้องการแครอท
เธอ
จบที่ร้านของฝาก ซื้อของฝากกลับบ้านก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนถ้ามีคลิปใหม่มาจะได้ดูคนแรกเลยค่ะ แล้วไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้า สำหรับครั้งนี้ บ๊ายบาย
Play with me like cats and a string.